สาวโพสต์โซเชียลโจรยุคโควิดฝืดเคืองขโมยฝาบ่อดักไขมันกลางวันแสกๆโดยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ นี่คือผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่านางสาวสุภมาส คงวิวัฒนากุลอายุ 54 ปีได้โพสต์มีข้อความว่าในยุคที่ฝืดเคืองในยุคที่ยาบ้าเม็ดละ 30-40 บาทยุคที่พึ่งระบบยุติธรรมไม่ได้ ขนาดแค่ฝาบ่อดักไขมันยังโดนขโมยจะแจ้งความหรือจะจัดการเองดีใครแจ้งเบาะแสจนสามารถชี้ตัวได้มาเอารางวัลงามๆหรือถ้าสำนึก ให้เอามาวางคืนซะติดต่อ inbox มานะคะ เหตุเกิดที่เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาเทศบาลหนองตำลึงซอย17เวลาประมาณ 7:40 น.โดยมีภาพวิดีโอจากกล้องวงจรปิดจับภาพ2คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่ข้างร้านสะดวกซื้อแล้วงัดฝาท่อดักไขมันซึ่งเป็นฝาสแตนเลสมีขนาดความกว้าง 20 คูณ 15 นิ้วใช้เวลาประมาณ 15 นาที ต่อมาผู้สื่อข่าวได้เดินทางมายังพบกับนางสาวสุภมาส คงวิวัฒนากุลเจ้าของโพสต์และเป็นเจ้าของที่ดินที่ร้านสะดวกซื้อตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ได้พาไปชี้ให้ดูที่บริเวณฝาท่อดักไขมันข้างร้านสะดวกซื้อที่ถูกคนร้ายนั้นงัดเอาไป ซึ่งมีฝาเล็กอีก2ฝาคาดว่าจะงัดไปไม่ได้จึงไม่ได้เอาไป โดยนางสาวสุภมาสได้เปิดเผยว่า ไม่น่าเชื่อขนาดช่วงเช้ามีลูกค้าและมีคนงานเดินผ่านไปผ่านมาก็ยังมางัดลักขโมยไปได้ ซึ่งครั้งนี้นั้นไม่ใช่ครั้งแรกมีหลายครั้งหลายหนบ่อยมากที่มาขโมยของข้างๆร้านสะดวกซื้อแม้กระทั่งสินค้าภายในร้านสะดวกซื้อก็มาลักขโมยออกไปบางเดือนนี้ยอดนั้นหลายหมื่นบาท ซึ่งก็ได้แจ้งความไว้ที่สภ.พานทองตนก็อยากจะฝากคนร้ายว่าหยุดพฤติกรรมที่ทำแบบนี้เลยสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นเขาหากไม่มีงานทำให้มาหาตนจะหางานให้ทำ มาทำงานเป็นพนักงานเซเว่นหรือเป็นไรเดอร์ส่งของก็ได้เงินเดือนหลายหมื่นบาทหากไม่เลือกงานตั้งใจทำงานดีๆก็จะมีเงินใช้โดยที่ไม่ต้องไปก่อเหตุแบบนี้และขอฝากเจ้าที่ตำรวจก็เห็นใจเจ้าที่ตำรวจเนาะที่ต้องมาทำงานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แต่ก็อยากจะจับให้ได้การก่อเหตุสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหลายครั้งหลายหน จะได้ทำการปรับทัศนคติให้เป็นคนดีในสังคมต่อไปครับ
เหตุเกิดประมาณกี่โมง
7:40 น.ของวันที่ 3 เมษายนค่ะ
ลักษณะของคนร้ายเข้ามาพฤติกรรมเป็นยังไงครับ
เป็นวัยรุ่น2คนนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาก็คุยกันแป๊บหนึ่งก็หันกลับมายกฝาแล้วก็ ขึ้นรถไปเลยค่ะ
อยากจะฝากบอกน้องคนที่มาขโมยยังไงครับ
ก็บอกว่าอยากจะฝากบอกว่าถ้าไม่มีงานทำหางานทำนะคะหรือถ้าไม่มีจริงๆมาที่นี่พี่มีงานให้ทำค่ะ
ครับ
แล้วก็รายได้ดีด้วยนะคะ
อืม
ก็อย่าไปเบียดเบียนใครอย่าทำอย่างนี้กับใครที่ไหนอีกเลยนะคะทุกคนลำบากหมดค่ะตอนนี้
ครับเบื้องต้นได้ไปแจ้งความหรือยังครับ
อ๋อยังค่ะคดีของหายนี่เยอะมากแล้วก็บางอันเนี่ยแจ้งไว้แล้วแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรคืบหน้านะคะก็รู้สึกท้อแท้เหมือนกันที่แบบ มีคดีอยู่บนโรงพักอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่างานเยอะแต่ว่าบางทีมันไม่ได้
อืม
feedback อะไรกลับมามันก็พอเกิดเหตุไม่รู้จะไปพึ่งใครที่ไหนค่ะ
ก็เป็นห่วงเนาะว่าฝาอันนี้เป็นฝาบ่อดักเนาะ
บ่อดักไขมันค่ะ
ก็จะมีข่าวว่าท่อฝาท่อระบายน้ำอะไรหายด้วยเนาะก็เลย
ใช่
อยากจะฝากไว้
ค่ะ
ครับ
คือเมื่อก่อนนี้ได้ยินแต่ฝาท่อเหล็กหายอันนี้สแตนเลสค่ะ
ใช่ ครับครับ โอเคครับผมครับ
ค่ะ
นิว24 สถานีประชาชน วิสารชลบุรีปูภาพข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน